Hello everyone. Welcome to Poppyza Channel อ่าตอนนี้คนอยู่กับผมนะครับ p o p i y z a ในเกม Need nice for Speed Park Rival อ่าเกมนี้เพิ่งออกตัวมาอาทิตย์หนึ่งจะได้ครับว่ามเปิดตัวมาวันที่19พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองอ่าผมก็ได้ไปถอยมาเรียบร้อยแล้ว1,699นะครับเนี้ยครับก็เพิ่งเปิดเกมแรกเลย อันนี้เราจะมารีวิวกันว่ามันต่างยังไงกับภาคฮอตเพอร์สุดและภาคอันเดอร์กราวเพราะว่าเขาบอกกันว่าภาคเนี้มันโอ้โหด้วยแล้วเหมือนฮอตเพอร์สุดด้วยมีเอาวุธใช้ด้วยโอเคมาดูกันแต่ว่าเอ่อผมจะเซตติ้งยังไงลในทีนี้ this is your hideout they can be found all across redview county and they are the only place you'll be safe from the cops been here you'll be able to access everything you need to take the fight to your rivals this is your speed list the core of your rivalry here you will be able to choose from a constantly changing set of objectives that suit your driving style you're only just getting started, so for now, choice is limited. Once you complete your training, you'll be able to <laughs> choose from <laughs> multiple <laughs> hey, and shape <laughs> your own <laughs> destiny. Your hideout is your garage and tuning shop all in one. You can choose your car, pursuit tech, personalization options, and performance upgrades. Take a look around. And when you're ready, we'll hit the road. This is your map of Redview County. Here, you'll be able to see other drivers, the events that are open, and also choose your start location. For now, we'll start just outside. <laughs> ตั้งิ้งอ่ะตรงนี้นี่เองจั้ติ้งโอ้โหโอเคเดี๋ยวผมขอเซตติ้งแป๊บหนึ่งนะครับโอเคเนื่องจากว่ามันไม่สามารถเซตติ้งทางด้านจอยได้จอยสิกได้มันเป็นเขาเซ็ตมาให้แล้วจอยไอ o ์บอ พอดีว่าผมไม่ได้ใช้จอเอสบอกเพราะฉะนั้นปุ่มมันจะไม่ได้กดตามนี้ผมก็กลัวว่ามันจะอินเวอร์กันอินเวอร์กันมั่วหมดเลยทีนี้ก็ต้องเลยต้องเล่นทางคีย์บอร์ดที่ผมเซตติ้งคีย์บอร์ดเรียบร้อยแล้วมันต้องเริ่มจากจุดสตาร์ทนี่ก่อนโอเค Here we go

จากนั้นแล้วต้องเซตติ้งอย่างนี้เลยอ่าเราเสียงส,สักนิดหนึ่งสี่สิบสี่สิบน่าจะพอมันทำไมภาคนี้ทำไม่ค่อยละเอียดเรื่องเซตติ้งเท่าไหร่นะฮะซ้ายมองขวาซ้ายเลี้ยวขวาเ้ืยอ่ป นะคือจะเริ่มแข่งต้องมาตรงไอแทบไอกอนเนี่ยแล้วไอพวก,อไ,อพวกไอพวกนั้นแข่งเนี่ยมันจะเป็น NPC ส่วนเป็นผู้เล่นด้วยหรือเปล่าผมไม่รู้เดี๋ยวมาดูกันมาแล้ว <S <S ในเรื่องของการบังคับก็พอครับเพอ,พอเาะเธสุดจ้าไม่ไม่ยากไม่ง่ายเกิด้อ แลกนี้ก็สุดยอดเลยอันนี้ผมปรับระดับมีเดียมนะไม่ได้ปรับสุนถุดกลัวว่าถ้าปรับสูงสุดแล้วอัดอจะแหลกออากเมนี้ก็เป็นทซ่อมน,นี่เป็นการแข่งแบบเรซซิ่งธรรมดาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ You completed your first objective. Every objective earns your speed points and increases your multiplier at the top of the screen. It also raises your heat level. The higher your heat level, the harder the cops will try and chase you down. The cops have found you. Time to get out of here. Cops will chase you down and try to bust you any way they can. If you get busted, you will lose your speed points and your multiplier. To outrun the cops, drive fast and use the mini map at the bottom left of your screen to avoid them and escape. Okay. เริ่มเลยเหรอเอางี้เลยเหรอ oh, hey. โอ้โหอยู่ข้างเลยจะต้องหนีออกจากมงรัศมีให้ได้ข้านี้าสุจะเป็นแบบใครอินเตอร์เซปเตอร์ครับคเรื่องการภาคพสุนี่เรียกสั้ โอเคแล้ว <Okay. S 2> น,นี่ก็จะต้องหมดแล้อ่ะยังมีแถบล่างอยู่ Escape ต,ต้องให้เ s c a ค e หมดไอ้ครบรออยู่นะจอคอมพิวตเอสปคอมพิวต์โอเวนเพิร์ดจริงๆโอเคอเร็ a ป e นี่คือเขาให้ทำแบบ head to head challenge แข่งแบบหนึ่งหนึ่งก็เหมือนภาค Underground กันเลยทีเดียวอ่า enter เลือยแลว้วกด enter อ่า enter แล้วมันไม่ไปอ่ะขอ Pick up <c oughs> เริ่มมาก็พอชเลยทีเดียวหรือว่าไม่ธรรมดาอือรกันแหละ ชิวๆไปเรื่อยๆว้าชวนได้ชวนด้ยรถพอเด้แพงนะเดี๋ยวเป็นรอยที่แข่งรู้สึกว่าจะแข่งตามระยะทางน,นนะท่านี้7ไมาเป็นกิโลไม่ได้อ่ะไมล์ไม่ถนัดเลยอะทุกอย่างอ่ะ ดูดิความเร็วก็เป็นหม่เอ้ยไปดีดูคือความเร็วก็เป็นไม้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสี่ยวเชี่ยวเชี่ยวเ้ยเียวเียว <Okay. S 2> เราต้องไปหาเ,าเพื่อ,เ,อเก็บ okay. เอาแต้มไปเก็บไว้นี่จะอันเล่จะรู้ไหมไม่บอกนะแนมหกอารีดาจีพีเอสเนื้อเรื่องหายแล้วปุ๊บโอเคกับเส้นทางแล้วโอ้หโโพี่โงจริงจริงผมแนะนำเลยแต่มันเสียงอย่างเดียวอะ่ะผมไม่มีจอยไอจอยสติกฟ็อกกอ่ะ Died on that You finished your racer training. Now switch to a cop to know your rival. โอเคเราก็ขอจบพาร์ทแรกของ Need for Speed แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวครั้งหน้าอาจะมาเจอกันอีกในพาร์ทที่2น่าจะเป็นฝึกเล่นของตำรวจนะครับในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ